สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บ แซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภอบุรีจังหวัดขอนแก่นคือเก่าละจ้า มื้อนี้พี่น้อง อันย้อนความขี้คร้านไปหาของ มาเฮ็ดคลิป ก็เลย นี่ ได้บักม่วงน้ำดอกไม้นี่ล่ะพี่น้อง นี่ มันหลาย บัดนี้ก็เลยสิพามากินแบบ อือ อือ อือเอาก็เลยสิมากินแบบผู้เฒ่า กินบักม่วงแบบผู้เฒ่า กินบักม่วงแบบสมัยเก่า นี่ อืม อืม หวานดีพี่น้อง อืม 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 อยากจกข้าวใส่น้ำก็ได้เด้อ อืม ข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวใส่น้ำ อืม หวานคักหวานเนี่ย ผู้ใดมึงคลิปแม่ย่า กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้มื้อนี้ให้ถึกเลขเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้วันที่สอง พฤษภา เพราะว่ามื้อวานเป็นวันแรงงานเลขบ่ออกเลขออกมื้อนี้ ให้ถึกเลขเด้อพี่น้อง คลิปแม่ย่าก็ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวบ่มีดอก แต่ว่าหัง เป็นความสุขอยากเฮ็ด ผู้ใดบ่เบิ่งก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เบิ่งเด้อ อืม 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 ที่แรกข้อยว่ามันบักทุเรียน อืม พูงน้ำไปเลย ก็อยากให้ บ้านโอ้ย คลิปยายนี่บ่เป็นบ่มีอิหยังเป็นที่น่าสนใจ ยอดวิวก็บ่มี แม่นแล้วหมู่เจ้า บ่เบิ่งเนาะ บ่เบิ่งมันก็บ่มีแล้ว นี่ นี่ปาดแบบนี้ นี่แบบนี้พี่น้อง อืม อืม นี่ กินแบบผู้เฒ่า กินแบบสมัยเก่าบ่ได้ตัดได้แต่ง สมัยใหม่นี่เขาเจ้ากินกับอัน ข้าวเหนียวมูนนี่ เขาเจ้าสิตัดสิแต่งมะม่วงฝานอย่างงาม อันนี้กินแบบสมัย ผู้เฒ่า อืม อืม ใส่อุปกรณ์ง่ายๆบ่ต้องยุ่งยาก อืม อืม ป้าโถ เขาก็สิกินหลายแท้ หวานแซ่บ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อ คันห่า บ่ถูกใจหรือว่ากินแบบใด อยากให้เฮ็ดไปแบบใดก็คอมเมนต์ ติชมมาเด้อพี่น้อง แม่ย่าบ่รู้จักว่าเฮ็ดไปแบบใดเฮ็ดแนวใดจั่งค่อยสิ เอ่อ ถูกใจหรือว่าจั่งค่อยสิ เอ่อ มีแนวคิดหรือว่าเนื้อหาเป็นที่น่าสนใจ คันจั่งใดแล้วก็ติชมคอมเมนต์มาแหน่เด้อ คันบ่มีพี่น้องแม่ย่าก็บ่ฮู้จักสิปรับปรุงหรือว่าเฮ็ดไปจั่งใดเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้กินมะม่วงลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ